ไปดูกันที่นครศรีธรรมราชอีกหนึ่งข่าวกับน้องอิงออม
อ่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเขามีการรวมตัวกันนะให้กำลังใจกับกำนันทอนหงนะหลังจากที่แกได้ไปเข้าระงับเหตุนุ่มคลังนั่นเองค่ะ โดยเมื่อวันเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีตัวแทนของกำนันผู้ใหญ่บ้านจากทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะมารวมตัวกันให้กำลังใจกำนันเดียวหรือว่านายจิรพัฒน์คุณโลกกำนันตำบลทอนห้องอำเภอพรหมคีรีค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนวันเดียวนั้นก็คือ สิบเอ็ด มีนาคมนะกำนันแกได้เข้าไประงับเหตุคนคลุมคลั่งค่ะที่ว่าบุกเข้าไปในบ้านเรือนประชาชนในท้องที่จากนั้นพอเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าถูกชายคลุมคลั่งคนนี้แหละค่ะชายอาวุธมีดแทงแต่ว่ากำนันแกก็ใช้อาวุธปืนประจำตัวยิงส่วนระงับเหตุจนชายคนดังกล่าวนะคะที่มีชื่อว่านายชัดดนัยอายุ สามสิบสอง ปีลูกบ้านได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพรหมคีรีภายหลังจากการที่ส่งโรงพยาบาลได้ไม่นานนะคะ
ครับโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวแทนจากทุกอำเภอเนี่ยได้พลัดเปลี่ยนขึ้นเวทีนะครับกล่าวให้กำลังใจกำนันเดียวในการทำหน้าที่รับเหตุถือเป็นความเสี่ยงของกำนันผู้ใหญ่บ้านด้านด้านหน้านะครับ
อืม
ในพื้นที่ในการปฏิบัติตามนโยบายปราบปรามยาเสพติดนครโมเดลของผู้ว่าราชการจังหวัดนครยืนยันว่าผู้เสียชีวิตรายนั้นนะครับเป็นผู้ที่อยู่ในระดับสีแดงเลยก่อนหน้านั้นเคยถูกจับกุมยาเสพติดมาแล้วรวมทั้งเคยใช้เคยก่อเหตุอาละวาดทำลายรถชาวบ้านนะครับจนได้รับความเสียหายมาแล้วนายจิรพัฒน์เป็นผู้เข้ารับเหตุเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ได้รับอันตรายจนกระทั่งนะครับมาเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนายจิรพัฒน์เนี่ยกำนันเดียวเนี่ยก็เข้าไปอีกแล้วนะรับเหตุเดิมแล้วเช่นเดิมแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยหากไม่ป้องกันตัวกำนันเอี้ยวเองอาจจะเป็นควายเสียชีวิตก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มอบดอกไม้กำลังใจและบันทึกภาพนะครับส่วนกำนันเดียวเองก็ยังไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ใดๆเนื่องจากต้องให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนและคอยผู้บังคับบัญชาสอบสวนนะครับทราบความโดยละเอียดก่อนนะครับนะ
ค่ะ
สำหรับกำนันเดียวก็บอกว่าในเบื้องต้นการรับเหตุเนี่ยก็ใช้กระสุนย่างด้วยนะไม่ใช่กระสุนจริงนะแต่อาจจะเข้าจังๆกับน้องยิงออม
อืมอื ม ค่ะ